DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ มาแล้วนะคะคุณผู้ฟังวันพฤหัสค่ะวันที่เรียกได้ว่าเป็นวันที่ใกล้จะหมดสัปดาห์ใกล้จะหมดอาทิตย์แล้วนะคะ เข้าสู่วันพฤหัสนะของวันนี้ก็ครึ่งวันและเวลาเราทักกันมันก็จะตรงกับครึ่งวันที่เราพูดคุยกัน
ครับ
ทำงานอีกแค่ วันกว่าๆเองค่ะคุณผู้ฟังคะอีกสั้นๆเดี๋ยวเราก็จะได้หยุดกัน2 วันครึ่ง2 วันครึ่งคือเมื่อไหร่พรุ่งนี้ครึ่งวัน
ครับ
<laughs> เพราะว่าใจเราอะถอดออกจากกายหยาบตั้งแต่เที่ยง
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
ใจเราเนี่ย จิตที่ละเอียดอะถูกไหมหรือกายละเอียดของเราข้างในเนื้อในของเราอะ ถอดออกไปตั้งแต่พักเที่ยง
อืมพอปลดพักเที่ยงปุ๊บเราก็
พอพักเที่ยงปุ๊บไปละแล้วถามว่ากลับมาแต่กายหยาบนะมาที่ออฟฟิศอะ
อือฮึ
ใช่ป่ะพี่กวง
ใช่
มันมีอยู่แค่นั้นจริงๆคุณผู้ฟังเอาจริงยอมรับกันตรงๆถามว่าประชุมมาตั้งหน้าตั้งตาประชุมไปอะมีแต่กายหยาบ <laughs> สติบางส่วนขึ้นอยู่กับว่าประชุมกับใครถูกป่ะแต่เอาจริงๆนะคะเชื่อเถอะว่าทุกคน
อืม ครับ
autopilot ทำงานได้และจริงๆก็ถึงเวลาเราทำงานแหละและนี้เราก็พูดกันเล่นเพื่อปลอบใจว่าเดี๋ยวอีกนิดนึงอีกเฮือกนึงนะคะเดี๋ยวจะถึงวันที่เราจะได้พักกายพักใจของเราแล้วแล้วใครจะเดินทางก็มีแผนที่จะไปไหนก็จะได้สนุกกันให้เต็มที่มีความสุขกันให้เต็มที่นะคะเราเริ่มต้นชั่วโมงนี้กับช่างมันค่ะคุณผู้ฟังช่างมันนะ
ใช่ๆ อือฮึ
ช่างมันไปค็อกเทลใครจองไม่ได้ช่างมันทางเราก็
ครับ
รู้สึกว่าเข้าไปตั้งแต่วันแรก
อือฮึ
ไม่ค่อย มีเสียงบ่นอื้ออึงบัตรไม่พอ
อืม
ถูกไหม
ครับ
ถามว่าน่าดูไหม
น่าดูมาก
บอกเลยว่ามาก
อืม
ดีแล้วที่เขาตัดสินใจไปตั้งแต่3 รอบตั้งแต่ต้น
อือฮึ
ตอนแรกมี2 รอบเองนะ
ครับ
มีแค่5 กับ 6ใช่ไหมแต่วันที่มาคุยกันกับเราเนี่ยบอกว่ามี4แล้ว
อืม อืม ครับ
แล้วที่ก็น้อยน้อยเพราะว่าเล่นที่ศูนย์วัด
ใช่
เพื่อต้องการให้ซาวเพื่อทุกอย่างมันรับสอดรับกับออเคสตราที่เขาลงทุนตั้งใจ110ชีวิตอ่ะเขาตั้งใจขนาดนั้นเพราะฉะนั้นนะคะ
ระบบเสียงมันดีจริงๆอืม ใช่ครับ
ก็เอาจริงก็พูดตรง ก็ใครที่มีบัตรในมือแล้วตั้งใจจองแล้วไม่ไปอ่ะ
อืม
เราก็ต้องไปช้อนกับเขาอ่ะ
ใช่
ถูกไหม
ใช่ครับ
แต่ช้อนให้ถูกคน มันต้องช้อนให้ถูกคนช้อนเจอคนขี้โกงนี่ก็ ไงเงิบเหมือนกันนะ
จริงจริงต้องเช็กดีๆ
มันไม่รู้จะบอกว่าดูเครดิตตรงไหนเลยเพราะบางทีเราก็จะเห็นว่าไอ้คนนั้นโกงคนนี้คนนี้โกงไปคนบางคนโกงทุกคน
อืม อืม
ก็จะมีนะแต่ละคนก็จะมีรู้กันว่าด้อมนี้ต้องระวังใครใช่ไหม
ใช่ๆๆ
เพราะฉะนั้นนะคะก็อ่ะมหรสพที่จะเกิดขึ้นมีความหลากหลายหนึ่งในนั้นก็ยังจะมีพิศวาส
The Musical
ซึ่งดีเจของเราคือน้องดาว
โอ้โฮ
โอ้โหเรียกได้ว่าเมื่อเช้าประอัดตาอันก็ชมแบบเขาบอกว่าอ้าปากมาก็ใช่ละ
ดีมาก ใช่จริง
อ้าปากมาก็ใช่เลยอ่ะเราไม่เคยปฏิเสธเรื่องร้องเพลงเขาไหมล่ะ
ๆใช่ยอดเยี่ยมจริง
เขาเฮ้ยเขานักร้องเขาประกวดเขาก็ไปแข่งอะไรเขาก็ได้อ่ะ
ๆใช่ครับใช่ครับ
เราอย่าไปขัดขวางการร้องเพลงจากเขา
ใช่
เขาอันนั้นเขาก็ร้องอะไรเขาก็ร้องเพราะ
ถูก
ถูกไหมเพราะฉะนั้นคนพวกนี้เราเก็บเพลงของเราไว้
ใช่ ใช่
อย่าให้เขามาแตะต้อง
<laughs>
<laughs> แล้วก็เก็บเพลงของเราไว้ใหญ่เข้ามาแต่ต้องนะคะจากช่างมันนะคะเรามาต่อที่รักแรกค่ะน้องนนท์นนทนนท์นะคะเรามาที่บรรยากาศ อาจจะเป็นเธอคนที่คิดถึงเพลงนี้ไม่ได้ยินนานแล้วนะ
ใช่ครับ
พอได้ยินแล้วก็น่าดูป่ะ
ใช่
มันก็เป็นเพลงที่ยิ้มยิ้มแล้วมาต่อ
ฟังแล้วสดใส
Touch My Body ของเฮีย
อืม
มันก็เข้ากับบรรยากาศช่วงบ่ายๆที่
อึมครึม
อึมครึมแล้วลุ้นกันว่าฝนจะตกไหม
แปลกๆครับ
เพราะว่า forecast อากาศนะคะต้องบอกไว้ก่อนว่าเย็นนี้
มีโอกาส
จนถึงไม่ถึง6 โมงไม่มีเม็ดฝนจ้ะหมายถึงว่าในกรุงเทพนะ
เหรอ ทำไมมันขัดแย้งกับสภาพเหลือเกิน
คือแสงอ่ะแต่ก็ส่องดูถ้าไปทางพระราม3ไปทางนู้นอ่ะมีแดดอ่อนๆนะคะ
อือ อือๆ
คือต้องถามว่าทำไมต้องกดดูทุกอ้าว จ๋อยตอนก่อนออกจากบ้าน16
ไหนครับ
17ไม่มีแววฝนตก
อือฮึ
แม้แต่หยดเดียว ผ่านไปเพียงแค่45นาทีกดอีกที
อืม
16 17 18ฝน 30% และนี่คือไม่ได้เอาเสื้อฝนมา
อืม
เฉียบ ดีว่าใส่รองเท้าผ้าใบ
ครับ
ถามว่าทำอะไรได้ก็ใส่หมวกก็วิ่งไงคะ
อืม ใช่ครับ
ถูกไหมคะ
ถูก
เราก็ต้องระวังรักษาร่างกายของเราเพราะตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ค่ะคุณผู้ฟัง
ครับ
และไข้เลือดออกมันมาเต็มไปหมดเลยแต่จะวิ่งอะไรก็ระมัดระวังจะเดินเหินอะไรบนฟุตบาทยังคงต้องระวังนะคะเพราะว่ามันยังไม่เท่ากัน
ใช่
หลายหลายพื้นที่ฟุตบาทเดินไม่ง่าย ถูกไหมหลายพื้นที่ฟุตบาทเดินไม่ง่ายทองหล่อเดินพอไหวนะเพราะเขาปูใหญ่ๆและเรียบๆอ่ะเดินสบายอยู่ทองหล่อเดินโอเค
ใช่ครับ อือฮึ ใช่ๆใช่ครับ
สุขุมวิทน่าจะเดินโอเคหลายจุดอยู่ที่ว่าช่วงถนนไหน
อืม
ถูกไหม
ใช่
อโศกไม่สบายค่ะ
ใช่ครับ
อโศกต้องพูดเต็มปากเต็มคำ
นอกจากเป็นตะปุ่มตะป่ำแล้วยังเป็นน้ำกระเซ็นใส่เท้าอีก
น้ำกระเซ็นยังน้ำกระเซ็นเพราะมันเป็นมันตะปุ่มแต่ทั้งหมดคือพื้นแตก
ยังพอทนอืม อืม อืม
เพราะมอเตอร์ไซค์วิ่ง
ใช่ครับ
เราต้องพูดคำนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์วิ่งอย่างเดียวปูไว้ไม่ดี
อืม อืมใช่ครับ
ปูไว้หลวมๆ
ใช่
เพราะฉะนั้นนะคะมอเตอร์ไซค์วิ่งก็ต้องบอกกันก่อนเลยว่า AI ทำงานแล้วนะคะเริ่มเมื่อวานนี้5จุดนำร่องจับปรับนะคะคุณผู้ฟังถ้าคุณได้ข่าวมันก็จะมีการทำงานของคุณชัชชาติที่ร่วมมือกันกับอะไรที่เขาทำสารพัดเอาระบบ AI มาติดทั้งหมดมีแค่5จุดเองเมื่อวานก็บอกคุณผู้ฟังไปว่าถามว่ามีจุดไหนบ้างซอยเสือใหญ่อุทิศ
ครับ
เพชรเกษม28หน้าโรงเรียนนิเวศวารินเพชรบุรีซอย9ก็คือละแวกนี้ใช่ไหม
ครับ ครับ
ปั๊มปตท.เทพรักษ์ซึ่งไม่แน่ใจว่าเขาสุ่มจากอะไรเขาถึงเลือก5จุดนี้
อืม
ไม่แน่ใจว่าเป็นจุดที่แบบโอ้โหเป็นปุ่มป๊อปอะ
พลุกพล่านหรือเปล่า อาๆ
อาจจะเป็นจุดป๊อปหรือเปล่าป๊อปป๊อปอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
Top 5 Top 5 อืม
ถามว่าขั้นตอนการทำงานคืออะไรกล้องจะตรวจจับคนที่ขับขี่บนทางเท้า
ครับ
ขั้นตอนต่อมาอันนี้ The Standard นะคะเอาแบบเขาสรุปแบบชัดๆระบบ
อืม
AI จะประมวลภาพพร้อมระบุข้อมูลเจ้าของทะเบียนรถตามฐานข้อมูลกรมการขนส่งทางบก
ครับ
3. ส่งเข้าห้องส่วนกลางแสดงผล
ครับ
และมาที่ 4 เทศกิจของกทมจะส่งหนังสือแจ้งค่าปรับผู้ทำผิดโทษปรับตอนนี้สูงสุดอยู่ที่ 5,000 นะคะ
ครับ
5,000 คือสูงสุดนะคะคุณฟังอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า
อืม
ถามว่าสิ่งที่อ้อมไม่แน่ใจคือ
คือ
มอเตอร์ไซค์บางคันไม่ได้มีทะเบียน
อาใช่
อันนี้จับยังไง
อืม
อ่ะมอเตอร์ไซค์บางคันไม่ได้มีทะเบียน
อืม แล้วพอเห็นข่าวเนี้ยปั๊บก็จะมีพวกซิกแซกอืมใช่
และ ทะเบียนปลอมหรือเปล่าจะจับเจอไหม
อืม
จะจับเจอไหมถ้ามีคนใส่ทะเบียนปลอมถูกปะ
อืม ใช่ครับ
ประมวลภาพเนี่ยทะเบียนปลอมเนี่ยจะทำอย่างไร
อืม
หรือไม่ติดทะเบียนหรือแค่ขีดออก สักตัวหนึ่งเขียนมั่วๆ
อืม ใช่
จะทำอย่างไรแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะอ้อมว่าเดี๋ยวเขาก็คงมีวิธีการที่จะต้องทำให้ได้ซึ่งเมื่อวานนี้เขาบอกว่าจุดหนึ่งน่าจะเป็นที่เสือใหญ่อุทิศ
ครับ
เจอเข้าไป 2,000 คัน
อื้อฮือ
เจอเข้าไป 2,000 คัน
มิน่าถึงเลือกจุดนี้
เขาไปโดนไป 2,000 คันแต่ที่น่าสนใจนะคะช่องวันเขาก็ทำข่าวนะคะ
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่ามีคนโอดโอดอยู่ว่าเทศกิจทำเกินไป
จ้ะ
ปรับ 2,000 สำหรับวันแรกทำไมไม่เตือนกันก่อน 2,000 สำหรับวันแรกอ่ะเข้าใจเขาอากวงฟังดีๆนะ คือเขาขับมอเตอร์ไซค์
อืม
รายรับเขาอาจจะไม่ได้เยอะ
อืม
อันนี้ก่อนถ้าเขาพูดเรื่องค่าปรับ 2,000 สำหรับเขามันสูง
อืม อืม
ถ้าเงิน ค่าจ้างบัตรเบ็ดเสร็จเขาได้สมมุติหมื่นกว่าบาทนิดๆหรือบางคนอาจจะเฉียด
อืม
โดนไป 2,000 ก็เจ็บ
อืม
อันนี้เข้าใจว่าเห็นใจเขาที่เขาจะอดครวญได้
อืม
แต่กลับกันถ้าจุดเริ่มต้น ขับมอเตอร์ไซค์บนถนน
อืม
ใส่หมวกกันน็อก
อืม
ไม่มีเรื่องเลยนะคะ
อืม
แต่มันคนละเรื่องไงเห็นใจมันต้องเห็นใจเขาก่อนว่า
อืม
2,000 สำหรับเขาไม่น้อยแต่
ไม่แต่ถ้าบอกเรื่องเตือนเขาเตือนมานานมากแล้วนะ
เขา จริงๆเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องเตือนว่า
อืม
จะมี AI
อืม
มีกล้องเพราะเขาขอความร่วมมือขอร้อง
มานานมาก
และกึ่งบังคับใช้กฎหมายบังคับมาตลอดว่าไม่ให้ขับบนทางเท้า
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเขาไม่เตือนอ่ะไม่ได้
อืม
เขาก็บอกว่าไม่นึกว่าจะจับจริงใช้คำนี้ด้วยไม่นึกว่าจะจับจริงคิดว่าจับได้เล่นนะ
อืมกฎหมายนะจ๊ะ
อะไรคิดว่าคืออะไรเล่น นึกออกไหมเพราะฉะนั้นเข้าใจใน 2,000 ที่ถือว่าสูง
ครับ
แต่ เราจะไม่เสียเลยค่ะ
ถ้าไม่ทำผิด
ถ้าเราเริ่มขับบนถนนใส่หมวกกันน็อกและไม่ขึ้นมาขับบนทางเท้า
อืม อืม
ไม่ได้โลกสวยนะ
ครับ
เอาจริงๆคือถ้าปรับสัก500ว่าก็โอเคแหละ
อืม
นึกออกไหม
อืม
500ก็ได้ และสมมุติถ้าเกิดว่าแต่ถ้า500คิดว่าคนไม่กลัว ก็เลยเป็น 2,000
อืม
ถ้า 2,000 แล้วทำให้การจราจรมันโฟลว์ขึ้น
อืม
ไม่มีคนขึ้นมา
ใช่แล้วคนทำผิดไม่กล้าทำอีกเข็ดหลาบอืม
อาจจะทำให้มันรู้สึกก็จบไปที่ 2,000 หรือเปล่า
อืม อืม
และลองคิดคุณผู้ฟังถ้าเมื่อวานสมมติว่าโดนไป 2,000 คันเฉพาะจุดนั้นนะ
ครับ
ไม่ต้องถึง 2,000 เอาแค่
อืม
1,000 บาท
อา
2,000 20,000 200,000 2 ล้าน
อืม
จุดนั้นได้2 ล้าน
ใช่
ถ้าเรามีสัก10 จุดเราจะได้วันละ20 ล้านเหรอ
อืม แล้วเงินนั้นถ้า
กรุงเทพจะรวยอ่ะ
กลับมาทำทางเท้าให้ดีนะอืม
เอามาพัฒนาทางเท้าให้ดีใช่แล้วก็มาทำทางม้าลาย
อืม
นะคะเพราะว่าตอนที่หมอกระต่ายอ่ะเกิดเหตุก็รณรงค์กัน
อืม ใช่
แต่สิ่งหนึ่งก็ยังไม่ก็ดีขึ้นอยู่ชั่วขณะหนึ่ง
ใช่ครับ
แต่มันเป็นความรับผิดชอบร่วมกัน
อืม
คนข้ามเองเมื่อไฟแดงคนข้ามคนข้ามก็ต้องหยุด ต้องเคารพรถเหมือนกันถูกป่ะไฟแดงตัวเองตัวเองต้องหยุดไฟแดงใครคนนั้นหยุดอ่ะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้น ถ้าปรับจริงและเป็นสักจุดตามนี้นะ เรียกได้ว่าจะมีเงินเข้าเทศกิจของกรุงเทพมหานครเพื่อเอามาพัฒนา กรุงเทพในอีกหลายมิติเลยป่ะ
ใช่เลยครับ
นะ
อืม
แต่คุณว่าคนจะกลัวไหม
นั่นไม่ผมว่าเขาต้องปรับให้จริงแล้วคนจะกลัว ต้องปรับให้เห็นจริงๆอะไอ้2,000ก็ต้อง2,000
ใช่ไหม
อืม
ต้องได้จริงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นถามคุณผู้ฟังนะคะคำถามวันนี้
อืม
คุณคิดว่าที่เขาปรับ ไปแล้ว
อืม
ไม่ ที่ผ่านมา สมควรหรือไม่
อืม
2,000 ที่ปรับไปเมื่อวานและกำลังจะปรับตลอดไปสมมุติอยู่ในเรทเนี้ย
อืม
คุณคิดว่าสมควรหรือไม่คุณกวงตอบว่า
สมควรครับ
เสียงที่หนึ่งสมควร คุณผู้ฟังคะไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะอยากรู้เฉยๆ
EFM Shock News.
หมอดูแนะ วิธีแก้เคล็ดคนเกิดปีชง เวลาไปปาร์ตี้ อย่านั่งใกล้ถังน้ำแข็ง
EFM Shock News.
94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
สำหรับส่งท้ายชั่วโมงแรกทำไมแป๊บๆหมดชั่วโมงแล้ววะก้วง แป๊บๆนี่หมดแล้วนะเดี๋ยวกำลังจะต้องเปิดผาเคียงดาวเพราะคุณผู้ฟังอยากฟังรวมไปถึงรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงมีข้อความของคุณผู้ฟังทยอยมาถามว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่กับการปรับโดยใช้ AI ใช่ไหมคะและส่งเข้าไปที่เทศกิจที่จะส่งใบปรับไปสำหรับมอเตอร์ไซค์ที่ขับบนฟุตบาท
ครับ อือฮึ
มีข้อความคุณผู้ฟังนะคะทยอยมานะคะบอกว่าสมควรค่ะแต่อยากรู้เพิ่มเติมว่าเงินที่ปรับไปไหนรัฐได้รับเท่าไหร่
อืม
ก็คิดว่าน่าจะได้ทั้งหมดปะ
ใช่ครับได้ทั้งหมดครับ
น่าจะได้ทั้งหมดหรือเปล่านะคะบางคนบอกว่าปรับสักพันก็กำลังดีนะคะอ่ะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยค่ะ
EFM DJ Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ